สวัสดีค่ะลูกๆ วันนี้นะคะ คุณแม่คิตตี้ก็จะมาบอกโจทย์เรื่องของ Storytelling การสร้าง branding ค่ะ ให้ลูกๆนะ อยู่กลุ่มละ สาม คนค่ะ แต่ว่าใครจะทำคนเดียวก็ได้นะคะ แต่ไม่เกิน สาม คน ให้เราคิดที่จะสร้างแบรนด์ของเราเองค่ะ โดยที่ ชื่อสินค้านะคะ ให้คิดว่าเราจะทำสินค้าอะไรและคิดชื่อสินค้าออกมาต้องไม่เกิน สาม พยางค์นะคะ อาจจะเป็นชื่อหนึ่งพยางค์สองพยางค์หรือสามพยางค์ก็ได้ นะคะ และ ต้องคิดออกมาคิดคอนเซปต์ ของสินค้านะคะ ว่าเราจะทำสินค้าแนวคิดอย่างไร นอกจากนี้ เราจะต้องมีการออกแบบโลโก้ แล้วก็คิดสโลแกนด้วยนะคำขวัญของสินค้าของเรา ประเภทสินค้าเป็นประเภทอะไร จากนั้นนะคะ ลูกจะต้องสามารถที่จะเขียน Storytelling ออกมาให้ได้ด้วย Storytelling จะต้องเขียนมา ห้าร้อย คำ หรือเรียกว่าหนึ่งหน้ากระดาษ เอ โฟร์ Storytelling ของลูกๆ ให้ลูกเนี่ยลองเอ่อปรึกษากับเพื่อนๆดูว่า สินค้าของเราเริ่มต้นจะมีแนวคิดที่เราจะสร้างแบรนด์ขึ้นมาอย่างไร เพื่อเป็นเรื่องราวของแบรนด์ของเรา เพื่อให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจตั้งแต่จุดเริ่มต้นของการสร้างแบรนด์สร้างสินค้าของเรา และให้เขารู้ว่าจุดเด่นสินค้าของเราที่ ลูกค้าจะต้องซื้อสินค้าของเราเนี่ยมันมีความแตกต่างจากแบรนด์อื่นที่เป็นสินค้าประเภทเดียวกันอย่างไร เดี๋ยวให้ลูกเนี่ยส่งข้อมูลตรงนี้ทั้งหมด ทำ PowerPoint นำเสนอในวันอังคารนะคะ เมื่อนำเสนอและคุณแม่คิตตี้คอมเมนต์เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะให้ทำชิ้นงานตัวต่อไปแล้วก็สร้างคลิปวิดีโอเพื่อเป็น branding ของเราค่ะ